การทำและการสอบวิทยานิพนธ์ สารนิพนธ์ การทำวิทยานิพนธ์ นักศึกษาตามหลักสูตรระดับปริญญาโทแบบกหนึ่ง หรือแผนการศึกษาที่ทำเฉพาะปริญญานิพนธ์และหลักสูตรปริญญาเอกแบบหนึ่ง หรือแผนการศึกษาที่เน้นการวิจัย โดยก่อให้เกิดความรู้ใหม่ สามารถลงทะเบียนทำวิทยานิพนธ์ได้ตั้งแต่ภาคการศึกษาแรกที่เข้าศึกษาได้เลยนะคะ นักศึกษาตามหลักสูตรระดับปริญญาโทแบบกสอง หรือแผนที่ทำการศึกษางานรายวิชาหรือ coursework และทำวิทยานิพนธ์ และหลักสูตรปริญญาเอกแบบสอง หรือแผนการศึกษาที่เน้นการวิจัย โดยการทำวิทยานิพนธ์คุณภาพสูง สามารถลงทะเบียนทำวิทยานิพนธ์ได้เมื่อมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ศึกษาไม่น้อยกว่า สอง ภาคการศึกษา หรือมีหน่วยกิตสะสมไม่น้อยกว่า สิบสอง หน่วยกิต และมีเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ สอง ในกรณีที่หลักสูตรกำหนดให้มีการสอบประมวลความรู้ และสำหรับหลักสูตรระดับปริญญาเอก นักศึกษาจะต้องสอบวัดผลให้ได้ระดับ P หรือผ่านค่ะ การทำสารนิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระ นักศึกษาตามหลักสูตรระดับปริญญาโทแบบขอ หรือแผนการศึกษาที่เน้นการศึกษารายวิชาหรือ coursework โดยไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์ จะลงทะเบียนทำสารนิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระได้ เมื่อศึกษามาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ภาคการศึกษาปกติ หรือมีหน่วยกิตสะสมไม่ต่ำกว่า สิบสอง หน่วยกิต และต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ด้วยนะคะ การวัดผลและการประเมินผลความก้าวหน้า การวัดผลวิทยานิพนธ์แบ่งออกเป็นสองระดับคือ ระดับ S หมายถึงใช้ได้ และระดับ U หมายถึงใช้ไม่ได้ วิทยานิพนธ์ที่ได้ระดับ S จะต้องได้มติเอกฉันท์จากคณะกรรมการสอบ หรือคณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์ ผลการประเมินความก้าวหน้ามีสี่ระดับ ให้ประเมินด้วยสัญลักษณ์ โดยใช้สัญลักษณ์ดังต่อไปนี้นะคะ เอ็น พี หรือ No Progress หมายถึง ไม่มีความก้าวหน้า จำนวนหน่วยกิตมีค่าเป็นศูนย์ U หรือ Unsatisfactory หมายถึง นักศึกษาได้รับจำนวนหน่วยกิตครบตามจำนวนหน่วยกิตที่กำหนดในหลักสูตร แต่ผลการสอบวิทยานิพนธ์ สารนิพนธ์ หรือการค้นคว้าอิสระ คือ ใช้ไม่ได้ F หรือ Failure หมายถึง นักศึกษาได้รับจำนวนหน่วยกิตครบตามจำนวนหน่วยกิตที่กำหนดในหลักสูตรที่มีเกณฑ์การประเมินเป็นค่าระดับคะแนน แต่ผลการสอบสารนิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระคือ สอบตก เอส พี หรือ Satisfactory and Progress หมายถึง มีความก้าวหน้า โดยระบุจำนวนหน่วยกิตของนักศึกษาแต่ละคนตามความก้าวหน้าของผลงานในแต่ละภาคการศึกษา แต่ไม่เกินจำนวนหน่วยกิตที่ลงทะเบียน และ S หรือ Satisfactory หมายถึง นักศึกษาได้รับหน่วยกิตครบตามจำนวนหน่วยกิตที่กำหนดในหลักสูตร และผลการสอบวิทยานิพนธ์ สารนิพนธ์ หรือการค้นคว้าอิสระ คือ ใช้ได้ค่ะ